เผยภาพโปรโมท Galaxy A ห้าห้า ห้า จี ทั้ง สาม สี พร้อมยืนยันใช้กรอบเครื่องด้วยโลหะ เรียกว่าใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้วนะครับสำหรับ Galaxy A สามห้า ห้า จี และ Galaxy A ห้าห้า ห้า จี สมาร์ทโฟนรุ่นกลางรุ่นใหม่จากทาง Samsung เพราะเริ่มมีภาพ render ทางการเผยออกมาแล้วครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพโปรโมทเผยออกมาให้เราได้เห็นถึงสีไฮไลท์ทั้งหมด สาม สีคือ สีขาว สีชมพู และสีเหลืองครับ โดยผู้ปล่อยภาพชุดนี้ก็คือ แอท อีฟลีก จอมหลุดชื่อดังที่โพสต์ภาพโปรโมทตามภาพ render ก่อนหน้านี้ให้เราได้ชมแบบชัดๆครับ ซึ่งสโลแกนของ Galaxy A ห้าห้า จี ในรอบนี้ก็ยังคงเป็น Awesome เหมือนเดิมครับ ซึ่งเราจะเห็นถึงดีไซน์นั้น ซึ่งเราจะเห็นดีไซน์ว่า ซึ่งเราจะเห็นว่าดีไซน์นั้นจะมีในรูปทรงที่คุ้นเคย คือมีฝาหลังแบนราบ มีกล้องหลัง สาม ตัวที่นูนเด่นขึ้นมาจากฝาหลัง และกรอบเครื่องแบบ Key Island เอกลักษณ์ของ Galaxy A ในปีนี้เหมือน Galaxy A สิบห้า ด้วยเช่นกันครับ และจากภาพโปรโมทกับภาพ render จะเห็นว่ากรอบเครื่องของ Galaxy A ห้าห้า ห้า จี นั้นมีแถบเสาอากาศแล้วด้วยครับ จึงหมายความว่ากรอบเครื่องอาจเปลี่ยนจากพลาสติกมาเป็นโลหะแล้วนั่นเองครับ เผยออกมาขนาดนี้คาดว่าอีกไม่นาน เราคงได้เห็นการเปิดตัวของ Galaxy A สามห้า ห้า จี และ Galaxy A ห้าห้า จี แล้วนะครับ